สวัสดีครับ พวกผมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนชุมชนวัดเสด็จ จะมาแนะนำเรื่องดอกไม้ประจำชาติกลุ่มประเทศอาเซียน แต่ละประเทศมีอะไรบ้าง เชิญชมได้เลยครับ
ประเทศที่หนึ่ง ประเทศสิงคโปร์ ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกกล้วยไม้ครับ
ดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศไทย
ดอกประดู่เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศพม่า
ดอกกล้วยไม้ราตรีเป็นดอกไม้ประจำชาติของอินโดนีเซีย
ดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศกัมพูชา
ดอกพูลหงส์เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซีย
ดอกพุดแก้วเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์
ดอกซิมเปอร์เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศบรูไน
ดอกลีลาวดีเป็นดอกไม้ประจำชาติและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาว
ดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศเวียดนาม
ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พี่เพิ่งเคยมานี่จากบ้านนามาหาน้องๆจ้ะแต่น้องงงแงหลบอยู่ห้องแอร์อย่างนี้ก็แย่สิน้องจ๊ะร้อนอย่างนี้น้ำท่าก็มีพี่มีวิธีนะน้องจะลองแบบบ้านพี่ดีไหมน้องจ๊ะ